วันที่ 23 มิถุนายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับคณะทำงานตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัยจังหวัดอ่างทอง ปี 2564 ประกอบด้วยผู้แทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 5 อาชีวศึกษาจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 1 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขับเคลื่อนโครงการปลูกฝังวัฒนธรรมความปลอดภัย ให้กับยุวแรงงานก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยปี 2564 เข้าตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัยในเขตอำเภอสามโก้ ที่สมัครเข้ารับการตรวจประเมินจำนวน 2 แห่ง โดยในช่วงเช้าได้เข้าตรวจประเมินโรงเรียนวัดมงคลธรรมนิมิตร ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลมงคลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับอนุบาลจนถึงระดับประถมศึกษา มีครู อาจารย์ ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่รวม 13 คน นักเรียนทุกระดับชั้นรวมทั้งสิ้น 168 คน มีนางสาวประภาพัฒน์แสงทอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ต่อมาในช่วงบ่ายได้เข้าตรวจประเมินโรงเรียนบ้านหนองถ้ำ
บ้านหนองถ้ำนะครับว่า
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่
โรงเรียนบ้านหนองถ้ำนั้นนะครับตั้งอยู่ที่อนุบาล
2 ตำบลมงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูแสนเทียนแห่งศรัทธาหนึ่งท่านแล้วก็เจ้าหน้าที่ธุรการ
เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษา
อีกหนึ่งหลังนะครับหลังที่หนึ่งก็คือ
มีครูอาจารย์ผู้บริหาร
หลังอาคารไม้นะครับ
และเจ้าหน้าที่รวม 19 คน
ส่วนอาคารที่3 นะครับก็คือหลังต่อจากห้องประชุมตรงนี้นะครับข้างบนเป็นนะครับ
นักเรียนทุกระดับชั้นรวมทั้งสิ้น 171 คน มีนางลำไยบุตรน้ำเพชร
แล้วก็จะมีห้องพิเศษอยู่ห้องหนึ่งก็คือห้องเสพ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
แล้วก็เป็นการ
สำหรับการตรวจประเมินในวันนี้มีนายสมควรสกุลเทวัน
ประเมินคุณครูต้นแบบ
อันนี้แจกให้กับคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับเพื่อ
พิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานคณะทำงานตรวจประเมิน ผลการตรวจพบว่าสถานศึกษาทั้งสองแห่ง มีการดำเนินการตามข้อกำหนด ซึ่งในปีงบประมาณ 2564 จังหวัดอ่างทองมีสถานศึกษาสนใจสมัครเข้ารับการตรวจประเมิน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย รวมจำนวนทั้งสิ้น 10 แห่ง ดำเนินการตรวจประเมินไปแล้ว 4 แห่ง อีก 6 แห่งจะได้เข้าตรวจประเมินต่อไป วันวิสาจันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน
เนาะแล้วก็ขอตรงนี้อีกนิดนึงก็คือเรื่องเนี้ยที่จะขออนุญาตนิดนึง
วันนี้เดินทางมาไกลนิดนึงแต่ว่ามาเห็นสภาพโรงเรียนก็จะอยู่สภาพเดิม ห้องนี้ถ้า